สำหรับเมนูเย็นนี้นะครับ เป็นไข่เจียวครับ เมนูของเด็กนะครับ ไข่เจียวเต้าหู้ปูอัดนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองตามชมกันนะครับ ใส่ปูอัดลงไป ควันเต้าหู้นะครับ ทำเป็นสามท่อนเต้าหู้ เตรียมกระทะ น้ำมันไม่ได้สิ
บางทีนี่ก็ทำ
ทำการทอดได้เลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงไว้ครบหมดแล้ว เมนูนี้เด็กๆ น่าจะชอบนะครับ ผู้ใหญ่ก็ชอบกันนะ อย่าได้เด็ก
ได้ใจเอง
ดูครับ น่ากินอย่างแรงครับ นี่ทอดแบบนี้เราจะไม่พลิกนะครับ เพราะว่าถ้าว่าพลิกเดี๋ยวมันจะทำให้เต้าหู้เละนะครับ เราติดตามชมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมนูไข่เจียวไส้ปูอัด แล้วก็ไส้เต้าหู้นะครับ เมนูเด็กๆ เย็นนี้นะครับ หวังว่าเด็กๆ คงจะชอบ
ขอเหมือนกันน้ำลายเยอะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ